ก็สวัสดีครับ ก็เตรียมตัวกันมาระยะเวลาพอสมควรนะครับ กับงานจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นการเปิดตัวค่าย Well ไปด้วย แล้วก็เปิดตัวน้องๆ BornToBeYTheSeries นะครับ ผลงานชิ้นแรกของ Well THAiLAND นะครับ ก็ทุกคนเตรียมตัวทุ่มเทกันมาเต็มที่สำหรับงานในวันนี้ครับผม ผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะครับครบทั้ง สิบแปด คนนะครับ ก็ เราเริ่มตั้งแต่ สิบสอง คนก่อนตอน casting โปรเจกต์นี้เริ่มมาปลายปีอ่าปลายปีที่ผ่านมาเนาะจริงๆ เราจะมีนักแสดงนำ BornToBeYTheSeries สิบสอง คน ไปไปมาๆก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนงานนี้เลย ค่อยๆ ขยายสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เราสรุปที่ สิบแปด คน บทก็มีการปรับพร้อมสำหรับน้องๆทั้ง สิบแปด คนแล้วครับผมเข้าที่แล้วครับ คิดว่าอยู่กับที่แล้ว แล้วก็ สิบแปด คนตอนนี้พร้อมเต็มที่แล้ว เกินครึ่งแล้วครับ เหลือแค่ออกกองในเดือนกุมภาพันธ์กรกฎาคมที่ถึงนี้แล้วครับ อ่าอย่างที่เคยทราบก็คือจริงแล้ว BornToBeY จะ on air พฤษภาที่ผ่านมา แต่ด้วยปัญหาเรื่องบทนะครับทำให้เราต้องเลื่อนเวลาออกไปนะครับ ตอนนี้กำหนดการ on air อยู่ที่กันยายนนะครับ แต่ว่ากรกฎาคมที่เปิดกล้องแล้ว เราก็จะมีช่วงเวลาเดือนนี้ครับมิถุนากรกฎาคมสองเดือนที่เราว่างกัน โดยที่นอกจากน้องๆจะเวิร์กช็อปแล้วเนี่ย เราจะมีโรดโชว์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ตอนนี้ก็จะมียุโรปเอเชียอเมริกาที่ติดต่อเข้ามานะครับก็เลยดึงเอาอีเวนต์กิจกรรมเนี่ยมาแนะนำน้องๆกันก่อนในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นน้องๆได้พบกับพี่ๆสื่อเยอะขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ครับผมครับจริงๆก็ตอนแรกเนี่ยจะจัดเป็นงานเปิดตัวน้องเล็กๆ ในกลุ่ม Meeting Fan Club เนาะแต่ก็ไหนๆเป็นโปรเจกต์แรกของ Well THAiLAND แล้วนะครับ ก็เลยมีการคุยกันว่าจัดเป็นงานเปิดตัวขึ้นมาเลย แล้วก็แน่นอนว่าพูดถึงซีรีส์วายก็จะนึกถึงเรื่องของแฟนมีตใช่ไหมครับ ก็จะเป็นงาน Soft Fan Meet ก่อนละกัน เป็น Soft Fan Meeting and Opening Show ด้วยความที่ BornToBeYTheSeries นะครับ เป็นซีรีส์ที่อ่าไม่ได้มาจากนิยายครับอ่ จุดแตกต่างของซีรีส์เราเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการเขียนบทที่ปรับตาม character ของน้องๆเนื้อหาของซีรีส์ที่เป็นกึ่งๆเรียลลิตี้นะครับโดยที่เป็นเรียลลิตี้ที่ ถูกดึงมาจาก character ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวความน่าสนใจของเด็กทั้ง สิบแปด คนในเรื่องเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับยังไงก็มีอะไรสนุกสนุกมีหลากหลายรสชาติให้ได้ชมกันแน่นอนครับจริงๆแล้วตอนนี้ครับตั้งแต่ก่อนก่อนเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยน้องได้เรียนทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงเลยนะครับก็ครบเลยนอกจากร้องเต้นการแสดงก็มีปรับบุคลิกภาพมีเรื่องของ mindset ด้วยมีของการ coaching ด้วยเรียกว่าครบสำหรับการเตรียมตัวที่จะไม่ใช่แค่นักแสดงต้องบอกว่าเราอยากให้น้องเป็นศิลปินต่อไปได้เลยครับผมบทเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ในเรื่องของการอนุมัติในเรื่องของการ on air มีการปรับแก้นิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับเรตติ้งในการออกอากาศนะครับก็อย่างที่บอกคือกรกฎานี้เปิดกล้องแล้วก็พร้อมเต็มที่แล้วครับ การเปลี่ยนช่องทางในการ on ก็เราก็ถือว่าเป็นเป็นปัญหาที่เป็น happy problem แล้วกันเพราะว่าก็มีโอกาสอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่า มีระยะเวลาให้น้องได้ฝึกฝนมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องของ อ่า step ต่อไปที่โตขึ้นด้วยและอย่างที่ที่เห็นกันตอนนี้ก็คือว่ามีเวลาให้น้องๆได้มาพบกันมีกิจกรรมได้เจอกับแฟนคลับมากขึ้นครับผมต่างมากครับตอนนี้วงการบันเทิงไปไวมากโดยเฉพาะกระแสซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็มาเร็วมากนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆที่เอาของมาผสมแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะนำเสนอผลงานใหม่ๆออกมาครับผม เก้าคู่สิบแปดคนใช่ไหมครับ
เก้าคู่แปดคนใช่ค่ะ
น่าจะเหมือนกับทีมงานทุกคนแล้วก็จะเหมือนกับตัวน้องเองว่ารวมตัวกันทีไรจะเห็นภาพแบบนี้ครับว่า ไม่ใช่ความมันมีความเหนื่อยนะแต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขมีความสนุกที่ทุกคนได้มาเจอกันเหมือนเวลาเราซ้อมเราเวิร์กช็อปเงี้ยทุกคนจะ enjoy ที่ได้มาเจอกันแล้วก็สนุกสนานกันมากครับผมเป็นความวุ่นอย่างที่บอกคือวุ่นวายแบบวุ่นวายสุดใช่ไหม แต่ก็แต่ทุกคนก็เนี่ยจะมีเสียงหัวเราะมีความสนุกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเลยเรียกว่าเป็นทีมเก้าคู่สิบแปดคนที่ลงตัวมากๆตอนนี้ครับผม
ตอนนี้เหมือนซีรีส์เราแบบนักแสดงเราค่ะนักแสดงเราเรียกว่านำเนาะเยอะมากๆเลยกังวลใจไหมคะ
อ่าไม่กังวลครับด้วยความที่แต่ละคนจะมี character ของแต่ละคู่แต่ละคนอยู่แล้วนะครับบทแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วแล้วก็น้ำหนักในการ on air อ๋อนิดนึงก็คือจากเดิมจะทำมินิซีรีส์หก อี พี แบบยี่สิบนาทีหก อี พี เป็นมินิซีรีส์ตอนนี้มันกลายเป็นซีรีส์เต็มหกสิบนาทีแล้วแล้วก็ขยับมาเป็นเก้า อี พี นะครับก็จะเป็นอะไรที่ มี airtime ให้น้องๆมากขึ้นแล้วก็ได้ดึงความเป็นน้องๆออกมามากขึ้นด้วยครับผมใหม่กับบทบางคนมีผลงานแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าได้คนที่มีใจมาทำงานด้วยเนี่ยมันทำให้ทุกอย่าง ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือทุกครั้งที่ร่วมงานกันทุกคนมีความสุขมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ความเหนื่อยคือปัญหาหรือความเหนื่อยเนี่ยเป็นแค่ บททดสอบ พอเราก้าวผ่านมันไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็ได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆครับผม
ทางน้องๆเราใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าเราทำซีรีส์จริงๆแล้วเราเราอยู่เบื้องหลังการทำซีรีส์ของเรื่องอื่นๆมาด้วย หรือว่าหนังหรือว่าละครหรือว่าในวงการหลายๆอย่างนะครับ เรามองว่าเราไม่ได้แข่งกับซีรีส์เรื่องไหนไม่ได้แข่งกับใคร สิ่งที่เราทำคือเราอยากนำเสนอในสิ่งที่เราอยากทำอยากนำเสนอ และทุกคนที่เข้ามาตอนนี้คือคนที่มีใจหรือมีอะไรที่อยากจะนำเสนอ อ่าด้วยความที่แบบที่บอกคือบทคือ character ของน้องๆเองด้วย ก็เลยนำเสนออะไรได้ได้มากขึ้น แล้วก็มีความสนุกของความที่มีความ real แฝงอยู่ด้วยครับผม
ซีรีส์แนว
ปรับกันปรับกันตลอดเวลาจนจนขอรอบนี้ขอไม่ปรับแล้ว ได้คนครบแล้วก็คิดว่าเข้าที่แล้วครับ
ให้ฝากถึงลูกค่ายกันค่ะ ของเวลของเราหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ โปร อี พี เอส กลับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงนะครับ ก็จะมี Well THAiLAND เป็นค่ายน้องใหม่จริงๆ ไม่ได้มีแค่ซีรีส์ เรามีซิงเกิลเพลงด้วยที่ปล่อยออกมาอย่างเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเราปล่อยซิงเกิลเพลงแรกของก็เป็นนักแสดงเหมือนกันของออโต้เกรนนะครับ ก็มีเพลงปล่อยออกมาเป็นเพลงแรก ชื่อว่าติดที่เราเป็นเพื่อนกัน ซึ่งอาจจะลิงก์อะไรกับซีรีส์หรือเปล่า หรือไม่ลิงก์หรือเนื้อหาเป็นยังไงหาฟังได้แล้วนะครับ แล้วก็ Well THAiLAND ก็จะพยายามทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น organize งาน พี อาร์ โฆษณาเพลงนะครับ หรือว่าอื่นๆอีก นอกจากซีรีส์ก็ติดตามกันได้ครับผม
ได้ขอบคุณค่ะ
ก็ยังไงฝาก BornToBeYTheSeries นะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง Well THAiLAND แล้วก็เชื่อว่านอกจากความตั้งใจของทีมงานทุกคนแล้วเนี่ย ความตั้งใจของน้องๆทุกคนเนี่ยมาเต็มมากนะครับ แล้วก็ ทำมาเยอะอย่างที่บอกจนถึงวันนี้ได้ สิบแปด คนที่เราเชื่อว่าเราจูนตรงกัน เคมีตรงกัน แล้วก็มีใจตรงกันละ เราก็จะจับมือกันก้าวไป แล้วก็จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุด ก็ยินดีรับคำติชมทุกอย่างแนะนำกันได้ ก็จะมีอะไรก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผม